กับตัวนี้ก็เป็น Infinix GT 30 Pro นะครับแถมพัดลมให้นะครับ ประกบ เคสชาร์จตัวนี้ ชาร์จในตัวแบบไร้สายได้นะครับ ต่อสาย Type C ให้กับพัดลมนะครับ ตัวนี้หากเราชาร์จปกติ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับต่อไฟให้กับพัดลมนะครับ ก็จะเป็นการชาร์จไปในตัวได้ด้วยนะครับ นี่ครับ ขึ้นชาร์จปกตินะครับ นี่ครับ Infinix GT 30 Pro นะครับใครสนใจรุ่นนี้ดูในตะกร้าได้นะครับ พัดลมตัวนี้ช่วยระบายความร้อน ขณะชาร์จได้ดีด้วยนะครับหรือว่าบางคนใช้เล่นเกมก็ ตอบโจทย์เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วออกแบบดีไซน์มาสำหรับการเล่นเกมอยู่แล้วนะครับแต่หากใครต้องการชาร์จด้วย พัดลมนะครับก็ช่วยระบายอากาศได้ดีนะครับ